สวัสดีครับวัชระซาวผม วันนี้ผมอยู่ที่บ้าน หนองกระทุงนะครับหน้าโรงเรียนบ้านหนองกระทุง ตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าโรงเรียนครับอยู่หน้าวัด วัด บ้านหนองกระทุงตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้ ตอนนี้เอารถแห่ครับพ่วงข้างคันสีเหลืองครับ มาเปิดแห่ครับ งานบุญอัฐิครับ รถแห่จอดอยู่นู่นนะครับไกลๆนู่นครับ ได้ยินเสียงไหมครับ กำลังเปิดเพลงอยู่ครับ ประมาณเกือบครึ่งกิโลครับ ตรงนู้นครับเล็กๆนะครับ เราเดินไปครับเดินไปดูก่อน รถแห่จอดอยู่นู่นนะครับไกลๆนะครับ เสียงมาถึงนี่นะครับ ประมาณเกือบครึ่งกิโล คันสีเหลืองครับ วันนี้บรรยากาศลมแรงครับอากาศเย็นครับวันนี้ครับ ประมาณสิบห้าองศา หมู่บ้านหนองกระทุงตำบลเบิดครับ นี่ครับ ลมแรงครับลมแรงมาก กำลังเดินไปหารถแห่ครับตอนนี้ แห่กำลังเตรียมพร้อมรถแห่เปิดเพลงอยู่
เจ้าภาพรวยรวย
รถแห่คันสีเหลืองครับเล็กๆนะครับ
พี่น้องที่ลองใส่ชูมือสูงสูง โดยพร้อมๆกันกับพวกเราพี่น้องสาว รับเงินเสีย
เดินมาเกือบครึ่งกิโลครับ
โอฮะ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 โอ โอฮะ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 โอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ
ครับ รถแห่สีเหลืองครับ
โอละดอกสะแบงมาถึงปลายแรงก็ร่วงก็ รนฝนก็ถูกก็โหย
กรุณาใส่หูฟังนะครับ
คนละที่อยู่ห่างไกลคิดถึงบ้านพ่อที่จากไปรถโอฮะโอ
ในการรับชมครับ
ละนอโอฮะ
ถึงแล้วรถแห่ครับ
โอละนอ หินยังโตตีตรงยังโตตีตรงยังโตตีตรง
ตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมอยู่ หน้าบ้านเจ้าภาพครับ
เฮายังเฮายังดงขยันตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างว่าไรโอฮะโอละนอโอฮะโอ
รถแห่ครับ
ละนอออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เรายังคุ้น
บ้านเจ้าภาพครับ
ที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย หายเหนื่อยคืนหวนมาแผ่นดิน อีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟไฟฝนมันตกอ่อนบอนฟ้าไฟฝนมันตก ตกแห้งแห้งให้พวกแตงเป็นน้อย ตกไวไวมากลวยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ บุญบังไฟเดือนหกแล้วกลับบ้านเฮาแล้วมาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาก็ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามันสักทีกลับคืนมาเลยต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะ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 โอ้กะจังว่าสาวสำน้อยส่ง